สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี จะเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา ประกาศสำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี จะเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี จะเสด็จไปทรงร่วมการประชุมหารือ และสรุปการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการด้านมลพิษ สุขภาพ และการพัฒนาของแลนเซต ในฐานะที่ทรงเป็นกรรมาธิการ และทรงหารือด้านการเรียนการสอนในหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์กับโรงเรียนการแพทย์ของโรงพยาบาลเมาท์ไซนาย และของมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย นครนิวยอร์ก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี จะเสด็จไปโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกเจ็ดหก จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้า นาที และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าหนึ่งหนึ่ง ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้า นาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า